แล้วผู้อยู่เฮือนเด้ซั่น
อย่าไปซ่าลาวเถาะ เฒ่าอยู่เฮือนนั่น
เอ้า
หัวฮอดหมอน นอนโกนถาดๆ อยู่ เฮ็ดแต่เวียก เวียกบ่เฮ็ด
เฮ็ดแต่เวียก เวียกบ่เฮ็ด
เออ โอ้ อยู่นำลาวก็ส่ำเห็นบั้งไฟพญานาคพุ้นล่ะเว้ บ่ต้องไปเบิ่งไกลดอก
ป๊าด ปานบั้งไฟพญานาคพุ้นนาลุงหั่น
เออ
ขึ้นสูงทางแฮงปานนั้นบ่เจ๊วัน
ก็บ่แล้ว ขึ้นปีละเทื่อนั่นแหล้ว
โอ้ ว้าว ขึ้นปีละเทื่อ
เออ
ทั้งเถียงคนนี่บ่มีลงคน
ลงให้หยัง แต่อยู่นี่ก็ต่ำกว่าเจ้าแล้วน่ะ
มึงอย่ากอดเลยได้เจิน
บ่ต้องอดดอก ลืดข่อยโลด
กูสิสีกปากมึงเดี๋ยวนี้
สาธุ บ่ได้ยำเข้าคำละกองแน่
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เอาต้นใดก่อนล่ะฮะเนี่ย
กูบ่ได้บอกให้มึงนับ
แน่ ไผบอกว่าหนึ่งหั่น
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป คาบลูกคาบหลานมึงหนีจากเฮือนหลังนี้
มันบ่แม่นกระดูก
คันมึงบ่หนี คันกูกลับมาเห็นสูอยู่นี่ กูสิเผาถิ่ม
สาธุ มาเผาแน่ พอได้ฆ่าปลวกซ่อยกันแน่
กูสิเผาฮอดมึง สูก็กันหนีจากเฮือนหลังนี้
เออ เว้าพื้นยายภูน่ะ ลูกชายลาวออกรถใหม่เห็นอยู่บ่
เป็นหยังละหมาน
ออกมามื้อแรก เอิ้นเฮือนหลังนั้น เอิ้นเฮือนหลังนี้ มากินข้าวฉลองรถใหม่เด้ มาค้ำมาคูณให้ลูกให้หลานแน่ เอิ้นเขานั่น
โอ้ ซั่นดอกติ เป็นปานนั้นพุ้นบ่เดี๋ยวนี้
เออ ขี้คุยคือจั่งหยังนี่ แล้วเท่านั้นล้าน เท่านี้ล้าน บ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นหนี้ หืย
เอา กะซ่างเขาเถาะ เขาเป็นหนี้กะอย่าเขา
ขี้คุยคักโพด ข้อยละซัง
เอาละ เอาละ อย่าไปเว้าพื้นเพิ่น ฝาเฮือนบังหน้าน่ะ เว้าพื้นคนมันบ่ดีตั๊ว ได้ยินบ่คำโบราณเพิ่นว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังมันสิยืมเงิน
เนาะ อยู่กับมิตรระวังมันสิยืมเงิน
เออ
หาใหญ่ซั่นบ่
ใหญ่บ่ซั่น
บ่เด้ล่ะ ใหญ่อยู่ซั่นบ่
ก็พอดีนี่ล่ะ อีหล่า
แม่นบ่ ข้อยคือได้ยินเขาเว้ามา
ผู้ใดเว้า
นักสืบข้อยนี่ล่ะ จะเว้าข้อยปานนั้นบ่
เว้ย เว้าอยู่ไสเด้อนี่ พี่อ้ายบ่ได้เคยเว้าพื้นเว้าขวัญผู้ใดเด้
แม่นบ่
น้องก็คือน้อง มันผู้งามกับผู้งามคือเก่ามันหั่นล่ะ
จักแล้ว ข้อยเห็นเขาเว้ามาเนาะ ว่าเจ้าเว้าให้ข้อย บัดนั้นก็มาเอาข้อยคือเก่าหั่นตั๊ว
จั่งสิจะเป๊ะ คือเอื้อยเจ้าหมดซุอย่างหลาย มีอันหลีกออกจากกันแน่
อันใด
มาละหาเรื่องโลด
ข้อยบ่ได้หาเรื่องเด้นี่ ข้อยมาเว้ากับเจ้าดีๆ